ไม่บอกด้วยค่ะรถได้แต่งหน้ามา
เอาไม่เป็นไรมันเป็นเรือ
อันนี้ไม่ได้ไปภูสอยดาวด้วยแต่มาทำไมไม่รู้ มาลดน้ำหนัก คือตอนนี้วิ่งแซงต้ากับแพมมาครึ่งรอบแล้วอยู่ไหนไม่รู้วิ่งหาไม่เจอ หยอดรอหยอดรอนี่เซฟ อายุสมัง ว่าสามสิบห้ายังแจ๋ว
นี่หยุดทำไมเนี่ย
อ้าวก็รอนกไงนกยังไม่วิ่งมาเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิสงสัย
ช้าจังเลย
นางหมดแรงแก่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละ ไปไม่ต้องรอแล้ว
เฮ้ยเอาใหม่ของสุดอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วนี่แหละไป ตอนนี้มาเดินตลาดสดนะคะ ยามเช้าที่ ตัวเมืองพิษณุโลกค่ะ ของกินเพียบเลย เย้ อืมก็มาเดินตลาดก็เก็บภาพ
คนเดียวอีกแล้วใช่ไหม
บรรยากาศตลาดตอนเช้าๆเนี่ยให้ อธิบาย ให้คุณผู้ชมเขาเห็นว่าเออมันมีเอ้ยองุ่นน่ากินมาก มันสดอะก้านมันเขียวเห็นปะ
กรุงเทพก็มีค่ะ
เราจะแพนมาดูสภาพคนขับรถที่ไม่ได้นอน ทั้งคืน และแพนคนที่นอนทั้งคืน
สดชื่น
บรรยากาศดีมากค่ะ
สวยงาม
สวยงาม
มาถ่ายแบบเหรอคะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านกาแฟนะคะ
โอ้ไม่ค่อยโฆษณานี่เลยไม่ใช่
บอก บอกเลยว่ามาจากผงกาแฟ
มหาลัยเธอ ดู อันนี้คือยูนิฟอร์มเหรอเดี๋ยวบอกกันค่ะ
ใช่ เรามาในธีมคู่นะคะ
กาแฟมึงค่ะ ผัวเมียเขาหยอกเอินกัน
ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วคะทุกคน
ทำไมเราไม่มี ทำไมเราไม่มีไม้เสร็จ
รู้แต่ว่าอีกเจ็ดสิบโลอะค่ะ
อยู่ที่ตีนเขาขับรถมาครึ่งวันแล้วยังอยู่ตีนเขาอยู่เลย
วันนี้นะคะเราจะกราบ
ขับรถหรือแวะ
กราบให้คนขับรถนะคะ
ใช่
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า
ยอด
มัวแต่ทำสปาเกตตี้ค่ะ เราจะไปกินสปาเกตตี้บนดอยกันนะคะ
บอกเลยว่า บอกเลยว่าเมนู
บอกเลยว่าแบบปลากระป๋องไข่ต้มเบเบ้
ค่ะ
ไม่ไม่
ทริปค่ะ
เราจะกินสเต็กเนื้อนะคะ
กิน ค่ะ
อันนี้ยังอยู่ตีนเขายังพูดได้นะคะ พอถึงบนยอดภูแล้วของเน่าค่ะ สุดท้ายแล้วเด็กปลากระป๋อง
กับมาม่านะคะ
ไข่ต้มอย่างเงี้ยนะ เออ
ซื้อเครื่องพะโล้มาซะเยอะเลย แต่ไม่มีเป็ด
ก็กินแค่น้ำพะโล้
เดี๋ยวก็ไปเหมือนเมื่อกี้อยากกินอะไรนะอยากกินกาแฟตอนเช้าอุตส่าห์แบกเครื่องทำกาแฟมา
เออ
แต่ไม่ซื้อผงกาแฟมา
แล้วก็เหมือนกับการที่มีเมนูเออนมข้นทาขนมปังแต่ไม่มีนมข้น
ขนมปังแต่ไม่ซื้อนมข้น
เป็นการเตรียมของจากหัวหน้าแก๊งที่มีความลงตัวค่ะ
ตอนนี้นะคะเข้าเขตเข้าเขตอุทยานแล้วค่ะ แล้วก็ทุกคนตื่นเต้นมากเพราะว่า คิดว่ายอดภูเขาที่เห็นตรงนู้น น่าจะเป็นภูเขาที่เราต้องเดินไป ผู้ร่วมชะตากรรมของเราอันนี้ before
และเดี๋ยวเราขึ้นไปดู after กันนะคะ
สู้ ยังหน้าตาสดชื่นกันอยู่ค่ะ นี่เป็นแฟชั่นเดินป่า อะ ดูดิ ลมพัดหัวเถิกเลย มาเร็วโชว์มิงไปแล้ว อุ้ยน้ำตก
อ๋อเนี่ยเหรอที่เขาจะให้ถ่ายรูปเหรอ
นี่เราเริ่มเดินตรงนี้ค่ะ
ใช่ เราจะเริ่มเดินจากตรงนี้นะคะ นั่งรถมาแค่นี้เลย
อ้าว คิดว่าจะ
ไปค่ะ หอบค่ะ
อีห่าเราต้องเผชิญโลกกับความเป็นจริง
ทำไมคะ ตื่นเต้นเยี่ยวราดตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น ไปลุย นี่สบายมากเลยชุดพร้อม และ
จ้าเอ๋ถึงทางขึ้นน้ำตกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ ทางขึ้น สู่ลานสนภูสอยดาวค่ะ มาดูกันว่าภารกิจของเราวันนี้จะ ลุล่วงหรือจะล่ม
เราเริ่มเดินทางกันตอนเที่ยงตรงค่ะ
เที่ยงตรงเดี๋ยวมาดูว่า
เราจะพิชิต
จะถึงนู่นกี่โมง
ถูกต้อง
แต่จุดนี้ถ้ามืดกูมีไฟฉายค่ะ มีคนถ่ายอยู่แล้ว เออได้มุมนี้มุมเดียว ไม้มันท่อนใหญ่ไปใช่ปะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคน
ใช่ นะคะการที่เรามา
มาสลักชื่อบนต้นไม้นะคะ
ธรรมชาติแล้วเราไม่ควรที่จะมาทำลายธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดพักแรก
เนี่ยเราซูมประจานแม่งเลย
นี่นะคะมีชื่อโอมกับโบแล้ว
โอมกับโบคะหนูไม่ควรทำอย่างนี้นะคะลูก
เฟิร์สกับตูน แล้วก็มีเฟิร์สกับตูนด้วย
ซูมเอามาค่ะ
นะคะไม่ควรเป็น
อ่ะไปมึงสลักชื่อแก๊งเรา
อ่ะเราจะเดินกันต่อนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราอยากพัก
ดูความยักแย่ยักแยนของป้า โอ้ยคืนนี้จะถึงไหมล่ะเดินอย่างนั้นอ่ะ เดินมาสักพักประมาณแบบสี่สิบนาทีแล้ว นี่ติ๋ง แล้วดูสภาพลูกทีมกู
เหนื่อย ปะ
ป้า เฮ้ยนั่นคนหรือวิญญาณ เดินกันมาเหนื่อยมากทายซิว่าเราอยู่ตรงไหน เพิ่งถึงเนินแรกค่ะ จะบอกเขาทำไมเนี่ยกูกำลังจะแพนไป เนินทรงญาติเนินแรกนะคะ เนินอะไรนะคะ ไม่นะเลยเผาอย่างเดียว คือเป็นจุดป้ายบอกว่าเนี่ยเสือโคร่งเนี่ยเหรออีกนานกว่าจะถึง อันนี้พูดหรือบ่นบ่น
ป้าสู้สู้เดี๋ยวจะให้ดูง่ามตูดป้า ซึ่งก็คงทุเรศ
เป็นคาบ
น้อยกว่าง่ามตูดกูแน่ๆ
ก็เลยไปถ่ายงานตัวเองเหรอ
จะถ่ายยังไงล่ะข้าว
เพราะว่าเราต้องคานเหมือนเสือไง
สวยละ
ตุ๊ดเล่นใหญ่มาก นี่ขนาดผู้ชายแก๊งนั้นไม่อยู่นะ คิดดูว่า
เมา
ถ้าผู้ชายอยู่จะเล่นใหญ่ขนาดไหน นี่กูมาฝึกทหารหรือเปล่าเนี่ย
ตุ๊ดอยู่ไหน
โอ้ยค่อยมีกำลังใจขึ้นหน่อย
เออ
พี่หานึกว่าเมื่อกี้เลยสิ
โอ้ย
กู
ตอนนี้
แทบถอดจิต
เราทำเวลาได้ดีมากนะคะ เดินไปได้ประมาณสองชั่วโมงนิดๆเราก็มาถึงที่เนินเสือโคร่งแล้ว ซึ่งผ่านจากเนินเสือโคร่งจะเป็นเนินมรณะแล้วก็ลานสนแล้วนะคะ ตุ๊ด
อ่าถึงเนินเสือโคร่ง
แกง แล้วแล้วหันมามองหน่อยมือกูสั่น ดูงี้กูติดขนตาปลอมมาซะก็ดี ถ้ารู้ว่าจะมาถ่ายที่วิวตรงนี้ เฮ้ยสวยมากอ่ะ
สวยจังเลย
เห็นหมอกไหมคะหมอกข้างหลังเรา โอ้โห สวยงามมาก
เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์น่ะ
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าของเรา ของมาเยอะมากน้องสาร สู้ๆลูกทีมเรากำลังมาแล้ว อยู่ท่ามกลางหมอกค่ะ ป้าทำไมพึงจักอะไร
มาถึงแล้วโอ้นึกว่าจะนาน
เก่งมากเลย
เธอใช้เวลาทั้งหมด
สามชั่วโมง ครึ่ง
สามชั่วโมงสามสิบนาที
เย
เอ้๊